ศิษย์รามีไอสัตว์ ผู้พิทักษ์ตำบล
โอ้โห แค่เพลงเปิดก็ตึงแล้วครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมคนไทยนะครับ ก็ชื่อมันก็อยู่ตรงนี้นะครับผมคุณก็อ่านเลยนะเป็นเรื่องราวของผู้พิทักษ์ตำบลเรียฮีนะครับผมโอเคมาลุยกันเลยดีกว่า โอ้โหมาถึงมันก็ด่าเลยครับอันนี้เหมือนอยู่ในห้องอะไรไม่รู้ครับมีเตียงแล้วมีกระสอบทราย ไม่รู้มีไว้ทำไม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิ ไอตัวดำๆนี่มันเหมือนซาไกเลยครับชนเผ่าซาไกวะเนี่ยอันนี้เปิดประตูเปิดไม่ได้เอาไม่ได้ ทางนี้ลั่น ฮัลโหลอ้าวเปิดไฟกดตัวเอ็มนะครับนี่ใครวะเนี่ยมึงเป็นใครวะเนี่ย
ฟังให้ดีนะไอ้สัตว์บัดนี้มึงได้สำเร็จวิชาฝ่าเท้าไร้เงาจากอาจารย์รามีแห่งสำนักเลียฮีหลานผู้นี้แล้ว
<laughs> โอ้โห
และมันก็ถึงเวลาที่มึงจะเอากระบวนท่าทั้งหมดที่กูสอนไปใช้จัดการประหัตประหารเหล่ามารร้ายให้ออกไปจากตำบลเลียฮีของเราสักที
ครับอาจารย์
แล้วก็อย่าลืมเก็บแมวไปด้วยล่ะเข้าใจไหม
มันจะช่วยข้าในการต่อสู้ใช่ไหมครับ
เปล่าข้าขี้เกียจเลี้ยง
เอา <laughs> ขี้เกียจเลี้ยงมันเอาแมวให้เราเก็บแมวไปเฉยเลยครับแล้ว อันนี้ไม่คืออะไรเนี่ยครับอาจารย์วิลินพันธ์ เป็นส้วมมันติดระนาบพื้นขนาดนั้นเลยวะเนี่ย ผมมาอาจารย์งั้นผมขอไปก่อนนะครับไปปราบมาร โหลทางนี้นะ ไม่ใช่ครับ เรามาทางนี้ โอ้ยมาเพียบเลยอะไรมึงเนี่ยชนเผ่าซาไก ไอชิบหาย เฮ้ย มาเยอะว่ะ มาดิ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 เฮ้ยมันเยอะว่ะกูไม่ไหวแล้วมันไอ้ มันดักไอชิบหายกูเดินไม่ได้ ฮัลโหลฮัลโหลมันเยอะครับผมวิ่งหนีเอาดีกว่า นี่ทางไหนเนี่ยไอ้อันนี้มันทางกูเข้ามาแล้วโอ้ยจะตายจะตายโอ้มันมาเป็นร้อยชิบหายเก็บเลือดก่อน ฮัลโหลเข้าไม่ได้ เลือดเลือด เก็บเชอรี่ครับอ้าวกุญแจนี่กูได้กุญแจแหละไปก่อนไอ้นี่มึงก็เยอะเกิน ไปทางไหนวะเนี่ยแม่งมากันเป็นร้อยไอชิบหาย นี่หรอ นี่หรอ ไม่ใช่ มึงมาเยอะเกินไปแล้วกูเดินไม่ได้ ไอเวน วิตายครับผมตายแน่เลย ผมตายแน่เลยผมตายโอ้ตายจริง จูไปเอากุญแจนะครับเราไปเปิดห้องด้วย มาไม่ได้เอ็มกูหรอก โอ้โหนี่ เอ้ากูได้เจอแมวครับพี่มาดิมาดิมาดิ กูได้แมวแล้ว ขุยแมวนี่โคตรโหดอ่ะพี่แมวเหงา มาดีมาดี ไม่ได้แอมครับผมมีพี่แมวเหงาคอยปกป้องผมอยู่นะครับ แล้วดูหน้าตาแมวดิ หน้าแมวมันโคตรแบบเป็นมิตรภาพที่ดีมาก เป็นมิตรจัดพี่แมวเรา เจอกาฟิวหน่อยละกัน มาเด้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 เอออย่าห้าวไอ้น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บว่ะ ไอ้นี่มันเล่นแรงว่ะเฮ้ย
ไปขอส่วนบุญกับพ่อมึงนู่น
เนี่ยฮัลโหล อันนี้เข้าได้ปะเข้าไม่ได้ครับเหมือนไปทางนี้ กูเข้าไม่ได้ว่ะเสียงประตูเคาะไอ้วีน มาดิวะไอ้ชนเผ่าซาไกเอ้ย ฮะ นี่หัวกะโหลกกะโหลกหมาที่ไหนไม่รู้เฮ้ยโอ้โหเลือดกู แม่งโหดว่ะมันตีทีเราเกือบตายฮะทุกคน ไปทางไหนเนี่ยเอาหาทางไม่เจอ ฮัลโหล เอาอันนั้นมันผิดทางอู้ย้อนกลับย้อนกลับ อยากเชื่อครับเรามาเล่นเกมคนไทยครับสุดยอดเลยครับ เรา ขอฝากทุกคนช่วยสนับสนุนเกมคนไทยด้วยนะครับ จะได้ไประดับโลกสากลกันสักทีกุญแจเจอกุญแจแล้วแต่ว่าตอนนี้จะตาย อู้มันมากันเยอะไอชิบหาย จะเอากุญแจได้ไหมเนี่ยกุญแจกุญแจกุญแจ มันมากันเยอะเกิน เฮ้ยผมจะตายจริงโอ้ผมตายไอชิบหาย ไอเวนเอ้ย
ไปขอส่วนบุญกับพ่อมึงนู่น
ไอ้นี่แม่ง แม่งเยอะเกิน มาครับกูจู้อย่างเดียวครับจังหวะนี้ กูจู้ไม่ได้แล้วมันมาเยอะเกิน โอ้กูตายอีกแล้ว มาครับได้ของมาแล้ว ได้กุญแจแล้ววะ หนีก่อน กว่าจะได้แม่งโคตรลำบากเลยครับแม่งมากันเป็นร้อย มาเปิดประตูเฮ้ยโอ้โหตกใจหมดแม่งไอเวนเก็บเลือดเก็บเลือดมาเด้มาเด้ปิดประตู มาครับลุย
ไปขอส่วนบุญกับพ่อมึงนู่น
โอ้โหมึง hardcore จังวะ
ฮัลโหลฮัลโหลไอสัตว์ได้ยินข้าไหม
ได้ยินครับอาจารย์ โทรจิตแล้วครับเนี่ย
ใช่แล้วละมันคือวิชาเชื่อมจิตที่ข้าเรียนมาจากอาจารย์ไหนยังไงล่ะ
ไหนครับ
จีสปอต
โอเค
อ้าวในจีสปอร์ตเฉย
แล้วยังไงต่อครับ
เจ้าเห็นประตูข้างหน้าเจ้าไหมล่ะ
เห็นครับมี3บาน
เออนั่นแหละลงทางซ้ายนะ
ครับ
เออแล้วก่อนเจ้าจะไปไอสัตว์
อะไรครับอาจารย์
คืองี้นะอายุอนาข้าก็เยอะมากพอแล้วและเจ้าก็เป็นความหวังสุดท้ายของตำบลเราข้าคิดว่า ข้าอยากจะแบ่งเบาภาระเจ้าหน่อยวะข้าจะล่วงหน้าไปก่อนแล้วกันนะ
อาจารย์ไหวแล้วครับ
ไหวอยู่แล้วแม่ข้าบอกเลยนะถึงวิชาฝ่าเท้าไร้เงาของข้าจะเสื่อมสภาพลงตามกาลเวลา แต่ถึงข้าจะแก่ข้าก็เก่านะเว้ยเอาละไปก่อนไอ้สัตว์เจอกันที่นรกเว้ย
อะไรวะเนี่ย
อาจารย์อันตรายนะครับอาจารย์ยังอยู่ไหมเนี่ย ปะโถ่ แกหาเรื่องแท้ๆโอเคต้องรีบไปหาอาจารย์แล้ว
อะไรวะเนี่ย
ซ้ายสินะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย อาจารย์จะขอลาไปก่อนแล้ว คือแบบไม่อยากอยู่แล้วใช่ไหมขอลาไปไหนไม่รู้เนี่ย ผมมาครับอาจารย์ที่บอกประตูซ้ายงั้นผมไปประตูซ้ายแล้วกัน ฮัลโหลอ๋อนี่ ขอบคุณมากครับประตูซ้าย ถ้าอาจารย์ไม่บอกนี่ไปประตูอื่นนี่เป็นไงหนอเฮ้ย มันมากันเยอะว่ะเฮ้ย นี่เอ้ย มาทำไมเนี่ยไอ้ดำ อาจารย์นี่ก็รีบเกินว่ะจะล่วงหน้าไปอย่างเดียวเลยว่ะ มาเด้มาเด้มาเด้ it's okay เยอะจังวะเฮ้ยโอ้ย ไอ้ชิบหายกูจะตาย หาทางก่อน ไม่ตายโอ้โหแมวมันไม่แรงเลยอะ เอาทางนี้โอ้เจอแล้ว มาครับเจอแล้วครับอะไรเนี่ยครับ สัจธรรม นำวิถีเอ้ยโอ้โหมึงไปตุยหลังกูอะไรเนี่ย
พวกมึงไม่มีตัวตนอยู่จริง
เฮ้ยเอา <laughs> อะไรวะเนี่ย ชูนิ้วกลางปราบมารเหรอวะเนี่ย พญามารเจอนิ้วกลางพี่เฮ้ยโอ้โห เสียงมันมาน่ากลัวจัดสไปเดอร์แมนไม่ใช่ครับไอแมงมุม แมงมุมเงา ไปครับลุยต่อ
พวกมึงไม่มีตัวตนอยู่จริง
นี่อะไรเนี่ย เอ้ยโอ้ อะไรวะเนี่ย เลือดลดเฉย
เสียงอาจารย์นี่อาจารย์ครับเป็นยังไงบ้าง
ฟังให้ดีนะไอ้สัตว์
อาจารย์
ข้าได้ทิ้งกุญแจเอาไว้ที่ข้างนอกนั่นแล้ว
<laughs>
หน้าที่ของเจ้าก็คือ เอามันไขเข้าประตูและเข้ามาจัดการองค์กรชั่วพวกนี้ให้สิ้นซาก
แล้วอาจารย์ล่ะครับ อาจารย์
ข้าคิดว่า ข้าคงตายในอีกไม่นานแล้วล่ะ ความหวังสุดท้ายอยู่กับเจ้าแล้วนะไอ้สัตว์ศิษย์รามี่ เข้ามาเลยไอ้องค์กรชั่วเข้ามาเลยไอ้สัตว์ประหลาดร้ายข้าจะแสดงให้พวกเจ้าเห็นเองว่าวิชาฝ่าเท้าไร้เงาเหือสุดท้ายของข้ามันเป็นยังไง
อาจารย์
โอ้โห
อาจารย์
เอายาแก้ไอไหมครับพี่
อาจารย์รามี่ ไอ้พวกมารร้าย ข้าจะจัดการประหัตประหารพวก
แกให้บอด
โอ้โห ตลกอาจารย์ว่ะ คือแบบเวลาพูดชื่อเราอ่ะตัวเอกอ่ะแม่งตลกทิพหายเลยคือแบบแม่งน้ำเสียงไอ้ ตลกทิพ แล้วแบบเมื่อกี้แบบมีการแบบ คำรามด้วยโอ้โห เจ็บคอแทนเลยครับบอกเลย เจ็บคอแทนเอายาแก้ไอไหมพี่อันนี้เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ครับ มันไปทางไหนอะ ทิ้งอาจารย์ทิ้งแจไว้ครับเฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ไอ้นี่นี่เองไอ้แมงมุม ตายไปซะ แม่งตกใจหมด เสียงแม่งน่ากลัวจริงครับทุกคนแล้วกุญแจมอยู่ไหนเนี่ย กูเดินวนรอบแมปเลยอะ ไหนวะ เฮ้ยอุยจะตาย เอานี่ครับ เหมือนจะเจอแล้ว มาเป็นหญ้าเขียวอย่างนี้เลย ไหนวะเข้าทางไหนเนี่ย นี่ครับเจอกุญแจแล้วโอ้โหเฮ้ย ก็หาตั้งนาน ไปลุยต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ทางนี้ปะ เออไปลุยดีว่า หาตั้งนานแม่งซ่อนไว้แบบหาเจอยากจัด เฮ้ยอะไรอะ ตัวอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ อะไรของมันวะ ไปลุยต่อ
พวกมึงไม่มีตัวตนอยู่จริง
พวกเองไม่มีตัวตรงอยู่จริง แมงมุมมาดี เฮ้ยเออโอ้ยมันหนังหนายวะ เฮ้ยเอ้ย โอ้โห หนาจัด แมงมุมแม่งหนังหนาจัดวะเฮ้ย ทางไหนครับผมไปทุกทางครับไม่รู้จะไปทางไหนอะ มีอะไรไหม มีกระสอบทราย รูปตัวอะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไรครับ อะไรอะอาจารย์เราเหรอ เฮ้ยอาจารย์เราตายแล้วเหรอเนี่ย นี่อาจารย์เราวะ เรามา เหมือนเรามาเอาพลังกับอาจารย์มา ฝ่าเท้าไร้เงา เราไปเก็บอะไรไม่รู้ว่าไอ้สีแดงๆมันเป็นเข็มขัดป่ะ เออแล้วแบบ เราเปลี่ยนมาใช้แบบฝ่าเท้าไร้เงาเหมือนเดิม ฮัลโหลเฮ้ย อะไรอ่ะมันตัวอะไรวะเฮ้ยจะตกใจหมดไอเวน โอ้โหโดนทีเลือดกูหายเฮ้ย เลือดกูหายเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน เอาเลือดก่อนเดี๋ยวตาย เฮ้ยมันเหมือนเป็นตัวหายตัวได้อะผมไม่รู้ เฮ้ยมาเด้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  อะไรของมันวะ เกิดอะไรขึ้น เออ รอด เฮ้ย มันเลือดมันลดเองได้ไงวะเนี่ย
มึงใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าอาจารย์รามี่
คันมานะมันเป็นหยังบาดนี่คนอย่างมึงมันเฮ็ดหยังได้ บักสัตว์
มึงรู้จักชื่อกูได้ยังไงฮะไอ้ระยำ
ระยำแม่งติกูมีชื่อว่าสมิงสิบทิศบ่ได้ชื่อว่าบักระยำแต่แน่นอนกูก็ต้องฮู้จักชื่อมึงอยู่แล้วเพราะกูนี่แหละเป็นคนสร้างพ่อมึงขึ้นมา
อะไรกันน่ะสร้างพ่อกูเชี่ยมึงเป็นใครกันเนี่ย ช่างมันแล้วทำไม มึงต้องมาทำลายตำบลเลหีแห่งนี้ด้วยไปทำลายตำบลเลแห่งอื่นไม่ได้ยังไงอะ
ก็กูชอบเลียหี
หน่อยแน่มึงกูจะกำราบมึงเองไอ้สมิงเตรียมใจเอาไว้เดี๋ยวมึงจะลงไปเลียพื้น
อะไรอยู่เนี่ย ไอ้สมิง อะไรของมันวะเนี่ย ปั่นชิบหายเราดูสำเนียงมันดิคนจังหวัดใส่วะเนี่ย ปั่นจัด เอาแล้วเราเดินเข้าไปหามันไหมครับเข้าต้องเข้าห้องนี้ มาแล้วโอ้โหเพลงดนตรีมาอย่างตึงอะครับ มา อีกแล้ว มีอย่างอื่นไหมเนี่ยอาวุธอื่นเนี่ยโอ้โหกูถีบไม่โดน เฮ้ยโอ้โหคราวนี้เราถีบแล้วมันปิวอ่ะ
มาแม่กูบ่ยานมึงดอก
มาดีมึงบอกยานมึงก็มาดีมึงก็มาดี เฮ้ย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 เยอะเยอะเยอะ เลื่อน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  เฮ้ยโอ้โห ก็มากันเป็นร้อยเลยนะเอาไม่ลงนะเนี่ยมันเยอะเกิน มาดิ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 
มาแม่กูบ่ยานมึงดอก
มาดิ ไอ้เหี้ยมันมาเป็นคาเมนไรเดอร์เลยคาเมนไรเดอร์ มาดิ โอ้โหมันตึงจัดอ่ะตายอย่างเดียวเลยครับเจ้าอันนี้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยให้ผมปราบคาเมนไรเดอร์ก่อน
มาแม่
แม่งมาเป็น ไอ้มดเขียวเลยนะไอ้มดเขียว ไอ้มดเขียวอุ้ยเลื่อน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  เฮ้ยกูเก็บเชอร์รี่ก่อน เชอร์รี่หรือส้มโอไม่รู้แล้วกูจะตาย โอ้โหเอ้ย โอ้โหยากมากเลยครับคือแม่งจะผ่านไหมเนี่ย ดูดิตัวแม่งก็ยังอึดอ่ะ ถีบมันก็แทบไม่เข้าเลย มาเยอะจัดมันแบบหมาหมู่กันมาเนี่ยปล่อยพลังขึ้นเต่าเนี่ยโอ้โหเอ้ย จะบ้าตาย ให้กูผ่านเธอโอ้โห มาดีอาวุธเขียวมาตัวเลยมา ให้มันจบกันตรงนี้เลย ถีบถีบถีบตายดิวะไม่ตายมันอึดจังตายไอ้มดเขียวมึงตายกูเถอะกูไม่ไหวแล้วกูเล่นไม่ไหวแล้วเนี่ย เอาดิ เฮ้ย เอาวะ ชนะแล้ว ชนะแล้วใช่ไหมได้กุญแจเก็บเลือดไปทางไหนต่อ โอ้โห กว่ามันจะตายคิดดู โคตรเหนื่อยทุกคนผมเล่นผมตายไปเป็น10 รอบวะเนี่ยไอ้คาเมนไรเดอร์เนี่ยแม่งเอ้ย เฮ้ยจะตาย เฮ้ยมันตามกูมาทำไมเนี่ย ไอ้เวรเอ้ยหัวหน้าตาแล้วลูกสมุนมันยังมาเล่นกูอีกนะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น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 เยอะแล้วเยอะแล้ว ไปแล้วครับจังหวะนี้กูได้กุญแจแล้วกูหาทางหนีก่อนละกัน ทางนี้ เฮ้ยจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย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 จึงจะตามมาอีก อ้าวจบแล้วครับทุกคน เอามันจบดื้อๆอย่างนี้
ผู้พิทักษ์ตำบล
จบแล้วแค่นี้
ใครทำรุน
เกียวผม ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามียอด sub เยอะๆนี่ผมจะโคตรดีใจเลยครับผมเป็นมือใหม่ แล้วก็อย่าลืม แปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับ บ๊ายบาย